สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน ไอ้พริกแดง SK581 เกิดจากแม่ขาวแม่โบ๊ทนะครับได้เป็นเพศเมีย อายุ 1 เดือนนะครับ ดูเรื่องเม็ดสี โดดเด่นนะครับ โดดเด่นมากไอ้พริกแดง SK581 นี่ <laughs> นี่เป็นเพศเมียอายุ 1 เดือน เกิดจากแม่ขาว <laughs> หอมแป๊ดเนาะ
นี่คน
<laughs> นี่ไอ้นี่ก็ลูกพริกแดงเนี่ย นี่ก็เป็นลูกพริกแดง นี่เป็นเพศเมีย <laughs> นี่ลูกแรกเวียเลย ลูกแรกเลย
ลูกแรกเลย
<laughs> ลูกแรกผสมสองหลอดได้เพศเมีย อายุ 1 เดือน ชมเพื่อเป็นแนวทางดู แม่ขาว ลูกแดง ตัวหลังนี่ไม่ใช่ครับตัวหลังเป็นหลาน SK581 นี่ดูแผ่นหลัง โครงสร้างสีโบ๊ทครับแตกต่างจากแม่ครับ จริงครับเป็นลูกไอ้พริกแดงจริงๆครับตัวนี้ เพราะว่าผมดูใบแล้วนะครับ ดูใบแล้ว นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับนี่ ท่านใดที่อยากได้ โครงสร้างแผ่นหลัง นะครับนี่ก็ เรื่องสีนะครับ ถือว่า ตอบโจทย์ขนาดแม่ขาวครับแม่ขาวลูกมายัง แดง ขนาดนี้ครับ นี่สร้างมูลค่าให้กับตัววัว ได้เป็นอย่างดี ติดโบ๊ทด้วยตัวนี้ ลูกพริกแดง ก็ถือว่าเป็นสายน้ำนมที่น่าเลือกใช้อีกตัวหนึ่งครับเป็น SK581 นะครับ สายน้ำนม ที่ดีนะครับในการ เลี้ยงลูกเมื่อเป็นแม่วัวแล้วนะครับในรุ่นหลานก็ จะกินน้ำนมก็ดีนะครับ อ้วนสมบูรณ์ดี สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ